สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผ่านทางออนไลน์นะครับ ก็ด้วยสถานการณ์แบบนี้เราคง ได้เจอกันออนไลน์ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนกัน ในปีนี้นะฮะก็คือเรื่อง ตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนหัวข้อนี้เราจะต้องมีความรู้พื้นฐานมาบ้างนะครับ ในเรื่องการหาความน่าจะเป็นนะครับ ซึ่งเราได้เรียนผ่านมาแล้วนะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่โจทย์เขากำหนดมาให้ว่ามีความน่าจะเป็นเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ในหัวข้อนี้ที่เราจะมาเรียนกันเนี่ย เป็นการหาเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะ ของ ความน่าจะเป็น ในเหตุการณ์ทั้งหมด ว่ามันสามารถเป็นอะไรได้บ้างนะครับ แล้วเราก็เขียนออกมาแจกแจงออกมา ความน่าจะเป็นของ อ ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดทุกกรณีนะครับ เราจะเรียกว่าการแจกแจงความน่าจะเป็น ซึ่งเราจะเรียนกัน ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับ ตัวแปรสุ่มก่อนว่าตัวแปรสุ่มคืออะไร แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างนะครับ การทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง กำหนดให้ x แทนผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้น x ที่เป็นไปได้นะครับ เป็นอะไรได้บ้างครับ ผลลัพธ์ของลูกเต๋า ก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ มีทั้งหมดหกแต้ม x ก็อาจจะเท่าเป็นหนึ่งก็ x เท่ากับหนึ่งนะครับ x ออกมาเป็นสองก็ x เป็นสอง x เป็นสาม x เป็นสี่ x เป็นห้า x เป็นหกนะครับ ก็คือนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันสามารถเป็นไปได้นะครับ ก็ ให้ x แทนผลลัพธ์ ในการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปการโยนเหรียญสองเหรียญหนึ่งครั้งนะครับ กำหนดให้ y แทนจำนวนเหรียญที่ขึ้นหัว y เป็นอะไรได้บ้างครับ y เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง y เป็นสอง ก็เป็นได้แค่นี้นะครับ y เป็นศูนย์หมายความว่าไงครับ y เป็นศูนย์หมายความว่าการโยนเหรียญสองเหรียญนี้นะครับ จำนวนเหรียญที่ขึ้นหัวไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็คือ y เป็นศูนย์ไม่ขึ้นเลย ถ้า y เป็นหนึ่งก็คือขึ้นหัวหนึ่งเหรียญนะครับ ถ้า y เป็นสองก็คือขึ้นหัวทั้งสองเหรียญเลยนะครับ เราเรียก x หรือ y นี้ว่าเป็นตัวแปรสุ่มนะครับ ตัวแปรสุ่มก็คือตัวแปรที่มีค่าเป็นจำนวนจริงที่ได้จากการทดลองนะครับ เราต้องตีเป็นตัวเลขออกมาให้ได้นะครับ ตัวแปรสุ่ม ตัวอย่างนะครับ กล่องใบหนึ่งมีลูกบอลสีแดงสี่ลูก สีดำสามลูกนะ สุ่มหยิบลูกบอลมาสองลูก โดยหยิบทีละลูกแล้วไม่ใส่คืนนะครับ กำหนดให้ y เป็นจำนวนลูกบอลสีแดงที่หยิบได้ ดังนั้น y เป็นอะไรได้บ้างครับ เราก็ตีออกมา y ก็จะเป็นได้ศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองนะครับ เพราะว่าสุ่มหยิบลูกบอลมาสองลูก ก็ในสองลูกนี้ถ้าหยิบไม่ได้สีแดงเลย แสดงว่า y เป็นศูนย์อ่าถ้าหยิบออกมาแล้วปรากฏว่ามัน ได้แดงมาหนึ่งลูกก็ y เป็นหนึ่งนะครับ ในสองลูกนี้ถ้าหยิบออกมาเป็นแดงสองลูกก็ y เป็นสองนะก็คือเป็นได้แค่นี้ถูกไหมครับ y เป็นสามไม่ได้เพราะเราหยิบแค่สองลูกเท่านั้น ในการชั่งน้ำหนักของเด็กแรกเกิดที่คลอดณโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง กำหนดให้ z แทนน้ำหนักของเด็กแรกเกิดนะดังนั้น z ที่เป็นไปได้ก็คือน้ำหนักของเด็กทารกแรกเกิดก็คือแน่นอนก็มากกว่าศูนย์นะครับ ก็ไม่เกินแปดกิโลกรัม เราก็เขียนเป็นช่วงได้เท่านี้นะครับก็คือ ไม่สามารถเขียนออกมาแจกแจงเป็นจำนวนเต็มได้ถูกไหมครับเพราะว่ามันสามารถออกมาเป็นน้ำหนักเด็กทารกอาจจะเป็น สองจุดห้า กิโลกรัม สองจุดแปด สองจุดเก้า นะครับ สามจุดหนึ่งห้า กิโลกรัมอะไรเงี้ยออกมาเป็นหน่วยทศนิยมได้นะครับ นี่คือตัวแปรสุ่มนะครับคราวนี้เราจะมาดูว่าตัวแปรสุ่มเนี่ย มันมีชนิดใดบ้างนะครับ ชนิดแรกเลยก็คือเขาเรียกว่าชนิดไม่ต่อเนื่องนะครับถ้า x เป็นตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องค่าของ x จะเป็นเลขจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะครับเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นไม่สามารถเป็นค่าทศนิยมได้เช่นจำนวนบุตร ของประชากร นะจำนวนบุตรของประชากรเพราะว่ามันไม่สามารถเป็น หนึ่งจุดห้า ได้ถูกไหมครับมันก็จะเป็นได้หนึ่ง สอง สามจำนวนบุตรเป็นหนึ่งคนสองคนสามคนนะครับ สองจุดห้า เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่อง ก็จะเป็นได้แค่จำนวนเต็มเท่านั้นนะครับอย่างในตัวอย่างสไลด์ที่ผ่านมานะครับก็เรื่องอการ นับจำนวน จำนวนลูกบอลถูกไหมฮะลูกบอลก็ออกมาเป็นหนึ่งลูกสองลูกสามลูกอย่างเงี้ยไม่สามารถเป็นทศนิยมได้เป็นแบบลูกครึ่งอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือแบบชนิดไม่ต่อเนื่องคราวนี้ต่อไปไปดูว่าชนิดที่สองคือชนิดต่อเนื่อง x เป็นตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องค่าของ x จะเป็นจำนวนจริงที่ต่อเนื่องกัน และไม่สามารถนับได้เช่นความสูงของคนไทย ก็ความสูง สามารถเป็นเท่าไหร่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหก หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดหนึ่ง ก็คือเป็นได้เยอะมากนะครับนับไม่ได้เป็นจำนวนทศนิยมให้สังเกตหลักๆคือมันสามารถเป็นทศนิยมได้อันนี้จะเราจะเรียกว่าตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องอย่างในสไลด์ ที่ผ่านมาก็คือน้ำหนักของเด็กทารกอย่างเงี้ยครับก็คือจะเป็นตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องนะครับอ่ะคราวนี้เราลองมาทำ แบบฝึกหัดย่อยๆ สักเจ็ดข้อนะฮะทำไปด้วยกันตรงนี้ว่าลองแยกซิ ว่าแต่ละ ข้อเนี่ยมันเป็น ชนิดแบบต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องนะครับเราลองมาฝึกทำกันนะครับให้ เวลาข้อละ สามวินาทีนะครับสามวินาทีก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองทำไปด้วยกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือจำนวนนิสิตที่ขาดเรียน อ่ะลองคิดวิเคราะห์ดูครับว่า มันเป็นทศนิยมได้ไหมหรือเป็นได้แค่จำนวนเต็มเท่านั้นจำนวนนิสิตที่ขาดเรียนนะ สมมุติว่าให้ x แทนจำนวนนิสิตที่ขาดเรียนก็ x เท่ากับศูนย์ แต่ถ้าขาดเรียนหนึ่งคนก็จำนวนที่ x เท่ากับหนึ่งถ้าสองคนก็สองใช่ไหมครับสามคนก็สาม ก็จะไม่มีเหตุการณ์ที่มันจะเกิดเป็นแบบคนครึ่งได้แสดงว่า จำนวนนิสิตที่ขาดเรียนเนี่ยเป็นตัวแปรสุ่ม อยู่ในชนิดที่เป็นเป็นไงครับ เป็นตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องถูกไหมครับ ไม่ต่อเนื่องเพราะว่าเป็น จำนวนเต็มเท่านั้นถูกไหมครับ ต่อไปครับสอง เวลาที่นิสิตใช้ในการสอบอ่าลองนึกถึงเวลาครับลองดูซิว่า เวลาเนี่ยมันเป็นทศนิยมได้ไหมหรือว่าเป็นได้แค่จำนวนเต็มเวลา เวลา หนึ่งนาทีครึ่งนะครับก็หนึ่ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสามแสดงว่ามันเป็นทศนิยมได้นะครับตรงนี้เวลานะครับเป็นทศนิยมได้แสดงว่าอันนี้ เป็นตัวแปรสุ่ม ชนิดต่อเนื่องนะครับ ก็คือเราไม่สามารถนับได้เลยเราไม่สามารถนับได้มันมีจำนวนเยอะมากนะครับ ข้อที่สามอุณหภูมิในแต่ละวันอุณหภูมิในแต่ละวันเป็นทศนิยมได้ไหมครับ สามสิบหกจุดห้า ยี่สิบห้าจุดสี่ เนี่ยเป็นสามารถเป็นทศนิยมได้เราก็เขียนได้ว่าเป็นตัวแปรสุ่ม ชนิด ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่อง อ่า ข้อสี่ครับจำนวนวันที่มีอุณหภูมิต่ำกว่ายี่สิบองศาเซลเซียสนะครับ อันนี้วิเคราะห์ดีๆนะครับ จำนวนวันที่มีอุณหภูมิต่ำกว่ายี่สิบองศาเซลเซียส สมมติว่าในหนึ่งอาทิตย์อ่ามีทั้งหมดเจ็ดวันอ่าเราก็มานับว่าวันไหนบ้างที่มีอุณหภูมิต่ำกว่ายี่สิบองศาเช่นจันทร์ถึงศุกร์ อ่าอุณหภูมิต่ำกว่ายี่สิบองศาอ่าเราก็นับไปก็คือห้าวันถูกไหมครับห้าวัน ก็คือนับเป็นหนึ่งวันเต็มๆก็จะไม่มีแบบวันครึ่งอะไรเงี้ยถูกไหมครับดังนั้นอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นตัวแปรสุ่ม ชนิด ไม่ต่อเนื่องนะครับไม่ต่อเนื่อง นะ ข้อที่ห้าครับ ความสูงของตึกที่สร้างขึ้นในเขตกรุงเทพมหานครเป็นความสูงคล้ายๆความสูงของคนเลยครับก็คือวัดเป็นหน่วยทศนิยมได้นะครับดังนั้นก็จะเรียกว่าเป็นตัวแปรสุ่ม ชนิด ต่อเนื่องนะ ข้อหกความหนาของชั้นหินความหนาของชั้นหินอันนี้ก็เป็นตัวแปรสุ่ม ชนิด ต่อเนื่องถูกไหมครับ เพราะว่าหนาก็คือหน่วยหน่วยเป็นทศนิยมได้นะครับก็วัดไปว่ามันจะหนาทั้งหมดกี่เซนร้อยหกสิบจุดห้า ร้อยหกสิบจุดหกอะไรก็ว่ากันไป ข้อที่เจ็ดครับจำนวนชั้นหินที่พบในภูเขาแห่งหนึ่งจำนวนชั้นหินที่พบในภูเขาแห่งหนึ่ง ต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องครับ จำนวนชั้นหิน อ่านะฮะก็คือเป็นตัวแปรสุ่ม ชนิด ไม่ต่อเนื่องนะฮะ เพราะเป็นจำนวนชั้นหินนะครับเราก็นับเป็นจำนวนเลยหนึ่ง หนึ่ง ชิ้นหนึ่งก้อนสองชิ้นสองก้อนอะไรนะครับก็จะไม่แบบหนึ่งชิ้นครึ่งไม่เอานะครับนะงั้นจะเป็นจำนวนเต็มได้เท่านั้น โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับเจ็ดตัวอย่างสั้นๆนะครับในหัวข้อนี้ตัวแปรสุ่มนะก็คือเราสามารถแบ่งแยกได้ว่าตัวแปรสุ่ม เป็นแบบชนิดต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องดังนั้นเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันครับ